นี่กูอยู่ในโลกใบไหนวะเนี่ย <laughs> กูเห็นทุกอย่างทะลุหมดเลยเว้ยตอนเนี้ย มึงเชื่อป่ะถ้ากูลงจากรถเนี่ยกูตกไปข้างล่างเลย
วะ
เออเพราะตอนนี้เหมือนกูกำลังลอยอยู่อะในโลกที่ มึงไม่เคยเห็นแน่นอนอะ ตอนก้าวเข้าสู่ธุรกิจผิดกฎหมาย คุณพร้อมที่จะหนีตำรวจหรือยังครับคุณไทเกอร์
ไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ยให้กูขับโชว์ก่อนรอบหนึ่งไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกออกกูรุด เฮ้ยอย่าอย่าอย่าขยับกูเกือบตายแล้ว อย่าขยับรถ ไปโรงพยาบาลด่วนเลย ไปโรงพยาบาลเร็ว
มึงล้มทำไมอ่ะ
ไปโรงพยาบาล
นี่ใช่หนูตังไหม
เมื่อกี้ลุงด่าใคร
ไม่ใช่ว่ะ
ลุงด่าใคร ลุงด่าใครว่าเด็กเป็ดทะเลาะกัน
ออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยต่อยกันเลยนะ
ออกไม่ได้ ไปเลย
ต่อยกันใน
โอ้โห
โรงพยาบาล
เอาละจอน
เริ่มเริ่มแล้วเหรอ
ตอบกูดีเลย
เฮ้ย เริ่มเริ่มแล้ว
โอเคโอเคโอเค เอาละจอน ในที่สุดจากการที่เราทำงานหามรุ่งหามค่ำมาเนี่ยใช่ป่ะ ในที่สุดเราก็มีรถแล้วไงเห็นไหมจอนคันนั้นอ่ะ
อย่างเท่อย่างเท่
เออ มันต้องเป็นแบบนี้ดิแต่ว่าไอการทำอาชีพสุจริตของเราแม่งโคตรแย่เลยว่ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเราจะถูกปล้นบ่อยครั้งมากเลยเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องมีอาวุธว่ะ แต่อาวุธอ่ะมันก็ต้องแลกมาด้วยสิ่งที่เรียกว่าความผิดกฎหมายเข้าใจป่ะเพื่อน
เข้าใจเข้าใจ
มึงจกน็อตเป็นใช่ไหมฮะ
ไงนะทำอะไรนะ
จกน็อตน่ะ
ทำไม่เป็นอ่ะทำไงวะ
โอเคมึงเข้าไปในนี้นะเว้ยตามฉันมา คุณปู่ไม่ได้สอนแกเหรอฮะ เวรจริงๆแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลย
เป็นผู้ติดตามผู้ติดตาม
เอาเป็นว่า อันนี้นะเว้ยแกกด E ที่ตรงนี้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำนะบอกเฉยมันจะมีประหลอดวัดหมุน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 น่ะ
เออเออ
เออมึงก็
เออเออ
มึงก็คลิกตาม คลิกตามไอ้จุดที่มันให้กดอ่ะสามครั้งมึงจะได้น็อตหนึ่งตัว
อ๋อ
โอเคนะ
เหรอโอเคโอเค
โอเคกูไปรอแล้วมึงวิ่งออกมาเลยนะ
ต้อง ต้องทำ
อ้าวมึงมึงทำยังเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ให้กูทำเลยเหรอ
ทำเลยกูกูขับรถกูสตาร์ทรถรอไอ้สัส
เออ สามสามครั้งใช่ไหมสามครั้ง
เออมึงแป๊กอยู่แล้วกูรู้มึงทำไปเลย มึงเป็นไงมึงแป๊กปะเนี่ย
แป๊กไง
แป๊กก็ไปดีสัตว์ไอ้เหี้ยอยู่ตำรวจมาจับวะไอ้นางโง่
อ้าวเหรอว่าว่าแป๊กนี้ต้องไปเลยเหรอ
กดทีเดียวมันก็ตำรวจรู้แล้วเข้าใจว่า
อ๋อ
ไอ้เหี้ยแค่แค่มึงกดปุ๊บจะแป๊กหรือติดยังไงตำรวจรู้เขาขับมาแน่
กูไม่รู้กูไม่รู้ ร้านใหม่ร้านใหม่ร้านใหม่
เออเปลี่ยนร้านดิสัตว์เอ้ย เพราะแรกๆนี้แหละเหี้ยมันยังไม่รู้จังหวะ นี่มันร้านเดิมวะ
เออร้านเดิม
ไอ้เหี้ย มามาเพื่อน มา ไป ยาวๆเลยนะสงสัยตำรวจน่าจะไม่อยู่อ่ะน่าจะทำคดีเกี่ยวกับคอเต่าอยู่สองแก๊งห้ามหั่นกัน ตอนนี้ เราต้องฉวยโอกาสนี้แหละ ไอ้สัตว์กูกูเฟลแล้วสัตว์
กูเฟลเฟลไป
กูได้แล้วไม่ต้องไปไม่ต้องหนีตำรวจไม่อยู่ ตำรวจไปทะเลทรายแล้วกูว่า ต้องไปไม่ต้องไป
ตำรวจมาทำไง
ก็หนีดิถามได้เขาต้องขอค้นตัวแล้วก่อน กูได้แล้วสองอันกดยังไงของมึงวะเนี่ย
เออไม่ได้เลยอ่ะ
เออมึงแรกๆงี้แหละเดี๋ยวสักพักมึงก็จะชิน มือใหม่มือใหม่ ได้ปะ
เฟลเฟลยาวเลย
แกนี่มันไม่เหมาะกับการเป็นลูกน้องของฉันจริงๆเลยนะ เบนนี้ ถ้าอย่างนั้นเราก็จกยาวเลยเพื่อนจกยาวเลย มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงเสียง
เสียงรถเสียงรถเสียงรถไว้ไว้ไว้ เสียงรถ
ไม่มาหรอกไอ้โถเอ้ย
โหมาทางตันด้วยนะมีตำรวจ
ไม่แล้วหลบไงหลบ
หลบชอบหลบ แน่นอนจัด
ปิดปิดไฟก่อนนี้ มันปิด เยี่ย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 แล้ว
ตำรวจ
ดับไฟก่อนดิสัน ปิดไฟนีออนยังไงวะเยี่ยมเด่นชิบหายเลย
ปิดแล้ว นีออนปิดแล้วปิดแล้ว โอ้เห็น รวจไอ้สัตว์
ไป แม่งไม่มาหรอกกูรู้
ว้า
Target neutralized.
<laughs> เหี้ยเอาแล้วเลย
เก่งกับดีดีดิเก่งกับดีดี กูตกรถแล้ว
โอเคโทษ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  โทษทีโทษทีไอ้เหี้ยตำรวจมันมาทำไมวะเนี่ย มึงดูมึงดูข้างหลังแล้วบอกกูดิ <laughs> มันมาวะ เหี้ยตำรวจมาวะไอ้สัตว์นึกว่าไปทำคดีเสือเล้งอยู่โอเคมันมันแค่มาเช็คเว้ยแล้วมันไม่เจอ มันคงไม่คิดว่าเรามามาจกน็อตหรอก ไอ้เหี้ยรอดรอดรอดตอนนี้รอดไปก่อนตำรวจยังไม่รู้ไง อ้าว ไอ้เหี้ย <laughs> มันไปไหนวะ ไอ้จอน ไอ้เหี้ยไอ้จอนไปไหนวะ เดี๋ยวจะโทรหาจอนก่อน จอนซิก ฮัลโหลจอนอยู่ไหนเนี่ย
เออ อยู่กูอยู่แถว ตรงเมื่อกี้ที่รถชนเห็นไหมกูตกรถอยู่แถวๆนี้แหละ
มึงไม่ใส่เข็มขัดเหรอไอเวนเอ้ย
เออมึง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 รอดยังมึงรอดยังมึงค่อยวนมารับกูแล้ว
เออกูรอดแล้ว
กูรอดแล้ว
แถวที่ตกรถเหรอ แถวไหนวะแถวไหนวะ มา จี พี เอส โอเคนี่เหรอ อ๋อ มามามา
เพื่อนกูเจ็บ
เจ็บมากป่ะ
เพื่อนเพื่อนกู
มากป่ะ
ครึ่งครึ่งหนึ่งได้เดินกระเพกอ่ะ
เอาเหรอ เดี๋ยวค่อยกันเนาะ
นอนนอน
ค่อยนั่นเนาะ
ทั้งหมดมาคันเดียวเหรอเมื่อกี้
แต่คันอื่นมันก็ต้องแบ่งไปดูแลเรื่องอื่นมั่งหนึ่งหนึ่งเหรอก็โอเคนะ
หนึ่งหนึ่ง
อ่ะ
ง่ายหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปเพื่อน
เหมือนโบบีเลยอ่ะ
เร็วดิไอ้จอน
เดี๋ยวใส่หมวกแป๊บนึง
ความเนียนอยู่ที่ไหน เป็นไงได้บ้างป่ะจอน
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค รีบย้ายเลย จอน อย่าลืมรัดเข็มขัด เดี๋ยวเอาน็อตไปเก็บก่อนเอาน็อตไปเก็บก่อน มึงมึงมอบน็อตมาให้กูมอบที่มึงได้เมื่อกี้อ่ะ พี จี เอ็ม เหรอ
นี่ตกแม่บอก เฮ้ยโอเค เฮ้ยไมเคิลมึงมึงมึงลงจากรถครับเออ
ฮะ
มึงตกแมพมึงตกแมพ
เออไม่เป็นไรกูกระโดดขึ้น ไปขึ้นมา
ตกกูมองไม่เห็น
เออมึงกด F
กูขึ้นไม่ได้
เฮ้ยตำรวจมาแล้ว
มึงมึงเอากุญแจมาเดี๋ยวกู เป็นรถเอง
เอาอะไรเอ่ย
เอ้า เฮ้ยซันชายเป็นตำรวจแล้วเหรอ
อ่าทำอะไรกันเอ่ย
อ๋อเปล่าครับคุณตำรวจ หมั่นไส้ตำรวจอ่ะอยากจะตีหน้าเลยอ่ะ
ใช่เปล่า
ไอ้จอนนี่ซันชายเป็นตำรวจแล้ว
ดีครับดีครับ
เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่
มันเป็นแค่อาสา
<laughs> อ๋อ อาสาก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนี่ย
ซันซัน
ฮะ
ซันซันตำรวจเขาไปอยู่ที่ไหนกันน่ะ
ทำไมอ่ะ
ถามดูตอนเนี้ยเขาไปทะเลทรายกันเปล่า
ไม่นะไม่มีใครเข้าเวร
เอาเหรอ เอ้า
เขากำลังแยกย้ายหมดละ
โอ้โหเซ็งเลยว่ะ
เอ้ยเอากุญแจเอาเอากุญแจมาดิเดี๋ยวกูเบิกเองรถอ่ะ
ไอ้เจ้า โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
ตำรวจไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงอุ้มกูทำไม
<laughs> ดำดินไงดำดิน
เออกูนี่เองกูเบิกเองไม่ได้รถ มึงออกจากตรงนี้นะ
มึงเห็นรถกูป่ะ
ไม่ไม่หายหรอก เพื่อนรถแม่งดำ
ก็ดีแล้วไง
ไปไป
มึงคิดดูตำรวจจะเห็นมึงไหมล่ะ
ไปนี่ดิ ไอ้สัส
รถดำดินในสัตว์มึงยังไม่เห็นเลยใช่
ได้ได้ได้ มึงมึงมึงนำมึงนำ เฮ้ยตำรวจตำรวจ มีตำรวจ
ตำรวจหนึ่งแล้วเหรอ หนึ่งไม่ได้ดิต้องสองไอ้สัตว์
เออตำรวจแล้ว อะไรวะ
มึงคอยเปิดดูก่อนแล้วกัน
ตำรวจ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตกปลาป่ะตกปลาป่ะ
ไปดิไปดิ ต้องไปซื้อต้องไปซื้อเบ็ดป่ะ
ไม่ตำรวจแต่ตำรวจคนหนึ่งแล้วว่ะ
ตำรวจคนหนึ่งไงเออใช่คนหนึ่งไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเพลงก่อนดิ
มึงจะทำอะไรกันวะ
ไม่อยากฟังเพลงว่ะ
นี่ไม่ขึ้น
ซันร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิ
เอ้ยไม่เอามันดึกแล้ว
โอ้โห เศร้าจังเลย ไม่มีกำลังใจทำงานเลยอ่ะ
โอ้ยขี้เกียจละ โอ้ย ขี้เกียจละ
ซื้อเบ็ดไปเลยสิบอันเพื่อน เบ็ดมันพังง่ายแล้วก็เหยื่อเต่าเหยื่อเต่าห้าเอ้ยเหยื่อเต่าสิบเลย ไอเหยื่อปลาไม่เอาโอเค
เออซื้อแล้วทำไมซื้อคันตั้งสิบคัน
เราตกฉลามไงมันมีโอกาสที่เบ็ดจะเบ็ดจะหัก
อ๋อ
ถ้าเราเอาไปน้อยมันหักแน่ ไปเอาเรือก่อนเรือไหนวะเนี่ย อันนี้คือเรือของคุณปู่ที่ทิ้งไว้ให้เว้ย คุณปู่เราเอง
โหไม่ทิ้งทุกอย่างเลย ไม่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 ทิ้งอย่างเดียวไม่ทิ้งตังค์ให้กู
<laughs> มึง เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย <laughs> ก็ปู่โดนตำรวจจับอ่ะเข้าใจว่าไอ้สัตว์เอ้ย มันก็ไม่มีอะไรเหลือนอกจากเรือลำนี้ละเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้จอนมึงไปรอตรงนู้นนุ่นเดี๋ยวกูขับไปหา
โอเค
เออรอนู่นเลย เออขับไป ขับไปเพื่อน
ตรงไหนตรงไหน
ออกไปเลยอ่ะ เนี่ยน่าจะประมาณนั้น ใช้เป็นใช่ไหม
ไม่เป็นอ่ะ
เบ็ดตกปลานี่กดเลย เสร็จปุ๊บก็กดใส่เหยื่อเต่า อ่ะฮะ <coughs> โอเค
น้องไง
จากนั้นก็มึงจะเห็นมุมซ้ายล่างกดตามมันอะ กดทีเดียวพอกดห้าอย่างเงี้ยโอเค
มันให้กูกดหกอ่ะ
ก็กดดิ ไม่ได้ปุ่มนำนำแพดนะปุ่มไอ้ข้างบนยาวๆอ่ะ
กูกดไม่ทันอ่ะ
ทัน มึงกด numpad หรือเปล่าไม่กด numpad นะ ห้ามกด
น้ำแผ่นคืออะไรไอ้ปุ่มขวามืออะ
ไม่กดไม่กดตรงนั้นกดอีกที่หนึ่งไอ้ยาวๆอ่ะที่เป็นยาวๆอ่ะ
พอพอมันขึ้นเลขกูก็กดตามมันเหรอ
เอ่อกดตรงไอ้ข้างบนของ คิว ดับเบิลยู อี อ่ะตรงนั้นอ่ะ
เออเออเออ
กด กดแค่ตรงนั้นนะ
ไอ้ปาล์มไม่รู้เว้ย
เออประมาณนั้นแหละไม่มึงใส่เหยื่อยัง
ใส่นี้
เหยื่อแมงกะพรุนมึงใส่ไงอ่ะไหนมึงบอกกูดิ
เอาคุณลากไปแล้วใช้อ่ะมันง่างโง่นี่ตกตกทะเลมึงเนี่ยไม่เห็นได้ฉลามเลย
เราเอาแมงกะพรุนไปล่อเต่าแล้วเอาเต่าไปล่อฉลาม
ตกได้ ตกได้เต่าใช่ไหมก็เอาเต่าไปล่อ เฮ้ย
เนี่ย
ฉลามมา
เอามึงได้เหรอ
หลอกกูหลอกกูหลอก
ไอสัตว์เอ้ย
baby baby shark
จืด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  baby จืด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  เฮ้ยมึงมึงไอ้เหี้ยมึงไหลมาข้างหลังกูเลยสัตว์ เบ็ดมึงแทงกูอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย กูขยับตัวไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
เฮ้ยว่า เหมือนเดิมเหมือนเดิม
<coughs> ฉันก็อยากเจอ แต่มันบังเอิญ ว่าใจฉันยังอ่อนแอ ไม่ได้เลย
อย่าอย่าร้องเลย
ขอบใจ
อย่าร้องเลย
นะที่ยังไม่กล้ามันเจอหน้ากัน โอ้ย
เขาตื่นเขาตื่นกันหมด
แต่ขอบใจนะที่ยังรู้คือมันยังไง ไม่ได้ อะไร
ต้องว่างแค่ไหนเนี่ย
ไอสัตว์ร้องเพลงมันช่วยให้ตกได้นะเว้ยบอกเลย มึงได้มั้งยังอ่ะ
ได้แต่ ไอ้ปลาน้ำลึกอะ
โอ้ยเบื่อว่ะ ไป เย็ดแค่เย็ดแค่หนึ่งโอ้โห สัตว์
มึงไปมึงไปตกหน้าหัวเลย ดิมึงไปตกหัวเรือดิ
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
ไปตกหัวเรือ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่
กูได้กูได้กูได้ฉลามนุ้ยเบ็ดหักไอ้เหี้ย
หักเหรอ
เออได้ฉลามแล้วเบ็ดหัก เอ้ยไม่ได้เหยื่อเหยื่อเหยื่อ เต่าหายได้ฉลามเต่าหาย
ทำไมมึงได้ฉลามยังอ่ะ
ได้แล้ว
ตัวหนึ่งเหรอ
เออได้แล้วตัวนึง
เย้แค่อย่างโหดเลยอ่ะไอ้สัตว์ทำไมกูไม่ได้บ้างวะ ถ้ากูถีบมึงมึงจะตกน้ำปะวะ
เออ กูฝึกมา
ฝึกมาเลยเหรอ
เออ
ฉลามมาเดี๋ยวนี้ ข้าขอใช้พลังแห่งโอเอซิส และท้องทะเลแห่งนี้ <laughs> จงมาฉลามแห่งข้าจงมา ไอสัตว์มาทีเหอะกูขอสักสองตัวไอ้เหี้ยกูไม่ได้อะไรเลยเนี่ยมาครั้งนี้ <laughs> ไอสัตว์เอ้ย
ซิทอัพซิทอัพเหรอ
เพื่อนกูเพื่อนกูมาแล้วสามกูยังไม่ได้สักตัวเลยเวน fucking shit เฮ้ยกูได้ฉลามแล้ว <laughs> เย้ เย้ อ้าวเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย ไอ้จอนอยู่ไหนเนี่ย
กูว่ายน้ำว่ายน้ำมา
ไอ้จอนไอ้เหี้ย มันอันตรายมากเลยเว้ยถ้ามึงตายตรงนี้คือ ขึ้นมา
ดีนะฝึกดำน้ำมาสมัยก่อนอยู่เนี่ย หน่วยซิล
หน่วยซิลเหี้ยซิลอาหารนี่มึงอะ
ใช่ปะ ซิลอาหารทะเล
เออ ข้าคือไก่ย่าง ข้าคือไก่สด ส่วนนี่คือ ไก่ย่างและนี่คือไก่ไหม้
โคตรเท่โคตรเท่
หน้ากากมึงอะกากเดี๋ยวมึงเจอหน้ากากกู
หนาหนา
ข้าคือโลนส์
อย่างนี้อ่ะ หน้ากากเหรอเขาไม่หน้ากากแปลงร่างเหรอให้คนจำไม่ได้
ข้าคือโลนส์แกตามฉันมา ท้องทะเลท้องฟ้ากว้างใหญ่ ร้องไงวะ ท้องทะเลท้องฟ้าสวยงาม
เนี่ยปลาปลาเต่าวิ่งหายหมดเลย
หรือว่าร้องไงวะจำไม่ได้เหรอ ท้องทะเลท้องฟ้าสีครามสวยงามสดใส ท้องทะเลหัวใจคนเราเป็นไงไม่รู้ สิ่งที่รู้คือนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง มา เฮียถอดเสื้อเลยเหรอ ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูถอดก่อน สัตว์ ให้กูให้กูถอดก่อน เฮ้ยนี่มันวิชาลิงลมนี่หว่านี่แกยังคงมีวิชาเหรอถึงจะไม่มีรอยสักแล้วอ่ะ เฮียได้รัวเลยเว้ยจะได้นี่หว่า <laughs> ตกน้ำไปสัตว์หนึ่ง มามาเราต้องซ้อมก่อนเรายังสู้ไม่ได้หรอก
โอ้แก๊ง แก๊งเกงแดงเลย เชี่ย
<laughs> เฮียรัวเลยว่ะมาเกก็ กูอ่ะกูบอกแล้วกูคือคนที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ <laughs> เหี้ยเลยวะ มาแบบเลือดเต็ม
รอบรอบท้ายแล้วง่วงอะไรเหี้ย
เออไปไปไป โอเค
มันแบบตอนวิ่งต่อยมันเหมือนมันติดกำแพงหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แบบว่าวิ่งแล้ว
ที่กำแพงอะไรวะ
มามาว่าวิ่งแล้วมันเหมือนแบบ มันมีกำแพงมากั้นอ่ะ เข้าใจไหม
อ๋อกูมันแข็งแกร่งเหมือนกำแพงกั้นไง
แล้วแบบกู กู กูต่อยกูต่อยมึงเนี้ยหมัดกูไม่ไปเว้ย
กูแข็งแกร่ง